นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกระแสการปรับคณะรัฐมนตรีหลังผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่ายังไม่มีแพลนจะปรับคณะรัฐมนตรีเพราะยังรู้สึกว่าการทำงานกำลังต่อเนื่องได้ดีและคิดว่าอย่างน้อยๆทุกคนก็ต้องมีเวลาในการปรับตัวที่จะเริ่มทำงานให้มันคล่องมือกันต่อไปก็เหมือนตนเพราะนี่ก็เป็นคณะรัฐมนตรีแรกเหมือนที่ตนเพิ่งเข้ามาก็ทำงานเท่าๆกันเพราะฉะนั้นก็ดูกันไป เมื่อถามย้ำว่าหากมีการไปกดดันนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเพื่อมาให้กดดันนายกขอเก้าอี้รัฐมนตรีนายกจะฟังหรือไม่นายกกล่าวว่าจริงๆตนรับฟังอยู่แล้วทุกเรื่องแต่ว่าได้คุยกันอยู่แล้วเรื่องการตั้งรัฐมนตรีก็มีการปรึกษาพูดคุยกันและสอบถามอย่างเช่นที่จะอภิปรายรอบนี้มีการพูดกับนายทักษิณอยู่แล้วว่ายังจะไม่ได้ปรับคณะรัฐมนตรีซึ่งนายทักษิณก็บอกว่าโอเคอย่างนี้มีแค่นี้ก็เลยยังไม่คิดจะปรับคณะรัฐมนตรีตอนนี้ คุณพ่อไม่ได้ถามเรื่องปรับคณะรัฐมนตรีคุยกันอยู่แล้วแต่ครั้งนี้ยังไงจะปรับหรือไม่ปรับเป็นการคุยกันว่ายังไงซึ่งดิฉันก็คุยกับคุณพ่ออยู่แล้วว่ายังไม่ปรับคณะรัฐมนตรีและเขาก็รับทราบนายก กล่าว เมื่อถามด้วยว่าหากเขาไปวิ่งผ่านนายทักษิณแบบนี้ต้องฟังหรือไม่นายกกล่าวว่าเราฟังเหตุผลอยู่แล้วแต่ว่าจะปรับหรือไม่ปรับเดี๋ยวเราค่อยคิดอีกทีหนึ่งทุกอย่างรับฟังไว้ก่อนได้เพราะบางทีเราอาจจะคิดไม่ครบก็ได้ถ้าเราฟังและเราเปิดใจแล้วก็รู้ว่าอะไรมันดีที่สุดแค่นั้นเองทุกเรื่องก็ต้องใช้เหตุผลอยู่แล้ว เมื่อถามย้ำว่านายกจะลำบากหรือไม่ถ้าทุกคนวิ่งไปหาคุณพ่อเพื่อมากดดันนายกในการปรับคณะรัฐมนตรีนายกหัวเราะพร้อมกล่าวว่าคิดว่าทุกคนถ้าอยากได้อะไรก็คงจะต้องมีการวิ่งทุกช่องทางซึ่งก็ทราบอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องใหม่ก็ดูกันเองว่าวิ่งทางไหนแล้วเป็นผลแล้วกันค่ะ